คุณสามีอวยพรวันเกิดมิว นิษฐา สุดซึ้งสมเป็นแฟนคลับเบอร์ศูนย์ วันเกิดของภรรยาสุดที่รักอย่างนางเอกดัง มิว นิษฐา ที่ทั้งทีคุณสามีอย่างไฮโซเซนต์ ธราภุช ไม่พลาดโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเพื่อเป็นการอวยพรวันคล้ายวันเกิด ด้วยประโยคที่อ่านแล้วต้องยิ้มตามกันเป็นแถว สุขสันต์วันเกิดครับ คุณแม่คนเก่งของมาริน ขอให้มิวสุขภาพกาย สบายใจ สมหวังในทุกๆสิ่งที่หวังนะครับ หลายๆคนที่รู้จักมิวจะรู้สึกว่ามิวเป็นคนสบายๆ เหม่อๆลอยๆ ฮ่าๆๆ ผมก็เคยคิดแบบนั้น แต่จริงๆ ถ้าได้ลองสังเกตมิวดีๆ เขาเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็มีความสามารถมากๆ ที่สุดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะในฐานะนักแสดงมืออาชีพ ภรรยาหรือแม่ของมาริน มิวทำทุกๆหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณ แม่กับป๊าป๊าที่ให้มิวเกิดวันนี้ สามสิบสอง ปีก่อน เขาคือความสุขและความภูมิใจของผม ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกครับ Happy Birthday นะครับ จากแฟนคลับหมายเลขที่หนึ่ง โดยสาวมิวเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับสามีด้วยข้อความน่ารักทันทีว่า So sweet I love you หนูนายแฟนคลับหมายเลขศูนย์